สวัสดีค่ะนักเรียนป สาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหารกันต่อนะคะ ดูข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่ง เจ็ดสิบแปด หารสี่เหลี่ยมเท่ากับ ยี่สิบหก นะคะ เจ็ดสิบแปด หารสี่เหลี่ยมเท่ากับ ยี่สิบหก ความสัมพันธ์เรื่องการหารกับการคูณ ปกติแล้วเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารของเราเป็นคูณ จากนั้นใส่เท่ากับต่อท้าย ถูกไหมคะ เหมือนเมื่อวานเลย ต่อมาดูตัวแรกค่ะ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด ที่อยู่ข้างหน้าเราจะโยนเขาไปไว้ข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับ ยี่สิบหก เราจะเอาเขามาใส่ไว้ระหว่างเครื่องหมายคูณกับเท่ากับ จากนั้นให้ใส่สี่เหลี่ยมไว้หน้าสุดนะคะ อ่ะ ใส่สี่เหลี่ยมไว้หน้าสุด หนูจะได้ว่าเนื่องจากสี่เหลี่ยมคูณ ยี่สิบหก เท่ากับ เจ็ดสิบแปด หน้าที่ของหนูคือต้องหาว่าเลขอะไรคูณกับ ยี่สิบหก แล้วได้ เจ็ดสิบแปด นะคะ เลขอะไรคูณกับ ยี่สิบหก แล้วได้ เจ็ดสิบแปด นักเรียนต้องลองสุ่มเลข ลองทดดูในกระดาษทดนะคะ แต่คราวนี้โจทย์ของเราเนี่ยใจดี เขามีเลขในก้อนเมฆมาให้นักเรียนถูกไหมคะ เขาบอกว่า สอง คูณ ยี่สิบหก ได้ ห้าสิบสอง แต่ข้อนี้เราต้องหาว่าเลขอะไรหน้าที่มันคูณ ยี่สิบหก แล้วมันได้ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด เนี่ยเขามากกว่า ห้าสิบสอง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเลขที่นักเรียนจะนำมาคูณ ยี่สิบหก ได้ ต้องเป็นเลขที่มากกว่า สอง อ่ะ นักเรียนว่าเลขอะไรเอ่ยที่มากกว่า สอง แล้วคูณ ยี่สิบหก ได้ เจ็ดสิบแปด เลขต้องมากกว่า สอง นะคะ สมมติครูบอกว่า อ่ะ ครูอยากได้ สาม คูณกับ ยี่สิบหก มันน่าจะได้ เจ็ดสิบแปด แหละ ให้นักเรียนลองทดค่ะ เอา ยี่สิบหก ตั้ง คูณด้วย สาม สาม คูณ หก ได้ สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง สาม คูณ สอง เป็น หก บวกอีก หนึ่ง เป็น เจ็ด ได้ เจ็ดสิบแปด ไหมคะ อ่า ได้พอดีเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นใส่ สาม เข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เราได้คำตอบแล้ว สาม คูณ ยี่สิบหก ได้ เจ็ดสิบแปด จากนั้นให้หนูเอาโจทย์มาเขียนซ้ำอีกรอบค่ะ ดังนั้น เจ็ดสิบแปด ค่ะ หาร สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมที่นักเรียนหาคือเลขอะไรเอ่ย ที่เพิ่งหากันเมื่อกี้คือเลข สาม แล้วก็ใส่เท่ากับ ยี่สิบหก ค่ะ อ่า เราจะได้ว่า เจ็ดสิบแปด หาร สาม เท่ากับ ยี่สิบหก นะคะ อ่า ประมาณนี้ เวลานักเรียนทดให้ทดลงในกระดาษทดนะคะ อ่ะ ต่อมาดูข้อที่สองค่ะ สี่ร้อยยี่สิบสี่ หารสี่เหลี่ยมเท่ากับ ยี่สิบแปด อย่างแรกนำโจทย์มาเขียนใหม่เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบสี่ โยนเข้าไว้ข้างหลังสุดเลยค่ะ ข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นเอาแปดมาใส่ระหว่างคูณกับเครื่องหมายเท่ากับ แล้วนำสี่เหลี่ยมมาไว้ด้านหน้าสุด หนูจะได้ว่าเนื่องจากสี่เหลี่ยมคูณแปดเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบสี่ คราวนี้เราก็ต้องมาหาอีกค่ะ ว่าเลขที่อยู่ในสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคืออะไร คราวนี้โจทย์เขาใบ้มา ในก้อนเมฆของเราเขาบอกว่า ห้าสิบ คูณแปด ได้ สี่ร้อย แต่คำตอบที่เราต้องการคือ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ถูกไหม ซึ่ง สี่ร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยเขามากกว่า สี่ร้อย ค่ะ แสดงว่าเลขที่จะมาคูณกับ แปด ของหนูได้เนี่ย มันต้องเป็นเลขที่มากกว่า ห้าสิบ ถูกไหมคะ อ่ะ หนูว่าเลขอะไรเอ่ยที่มากกว่า ห้าสิบ เนี่ยเลขอะไรเอ่ยที่มากกว่า ห้าสิบ คูณกับ แปด แล้วได้ สี่ร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ ลองทดในกระดาษทดค่ะ เลขที่มากกว่า ห้าสิบ คูณกับ แปด แล้วได้ สี่ร้อยยี่สิบสี่ สมมติครูบอกว่าน่าจะเป็น ห้าสิบเอ็ด อ่ะ ลองทดนะคะ น่าจะเป็น ห้าสิบเอ็ด แหละ คูณกับ แปด แล้วมันต้องได้ สี่ร้อยยี่สิบสี่ แน่ๆเลย อ่ะ ลองคูณ ห้าสิบเอ็ด คูณ แปด แปด คูณ หนึ่ง ได้ แปด แปด คูณ ห้า ได้ สี่สิบ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ เป็น สี่ร้อยแปด ถูกไหม สี่ร้อยแปด เนี่ย มันใช่คำตอบที่เราต้องการไหมคะ ไม่ใช่ เราต้องการ สี่ร้อยยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นหนูต้องเปลี่ยนค่ะ แสดงว่า ห้าสิบเอ็ด เราใช้ไม่ได้แล้ว หนูว่าใช้ ห้าสิบ เท่าไหร่ดี อ่ะ สมมุติ ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ตั้งเลยค่ะ คูณกับ แปด แปด คูณ สาม เป็น ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง แปด คูณ ห้า เป็น สี่สิบ บวกอีก สอง เป็น สี่สิบสอง ได้ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ไหมคะ อ่ะ ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเลขที่อยู่ในสี่เหลี่ยมของเราคือเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบสาม โอเคนะ เวลาทดทดในกระดาษทดนะคะ อย่าลืมนะ จากนั้นเอาโจทย์เรามาเขียนค่ะ สี่ร้อยยี่สิบสี่ หารสี่เหลี่ยมถูกไหมคะ ซึ่งสี่เหลี่ยมของเราคิดมาได้เป็น ห้าสิบสาม ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เป็น แปด นะคะ โอเค ไม่ยาก ต่อมาดูข้อที่สามค่ะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด หารสี่เหลี่ยมเท่ากับเก้า เอาโจทย์มาเขียนใหม่ก่อนเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ จากนั้นใส่เครื่องหมายเท่ากับ เอา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวแรกโยนไปไว้หลังสุดเลยค่ะ ข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นเอาเลขเก้า ใส่ระหว่างเครื่องหมายคูณกับเท่ากับ แล้วนำสี่เหลี่ยมมาใส่ไว้ อันแรก ด้านหน้าสุดเลย โอเค คราวนี้นักเรียนต้องหาว่า สี่เหลี่ยมคูณเก้า เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เลขอะไรเอ่ยคูณเก้าเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คราวนี้ดูที่โจทย์ใบ้ โจทย์เขาใบ้มาว่า เก้าคูณสามสิบ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ แต่เราอยากได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ไหม ไม่ เราอยากได้เท่าไหร่เอ่ย เราอยากได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่ง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ของเรามันมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาว่าเลขอะไรนะ ที่มากกว่า สามสิบ เลขอะไรนะที่มากกว่า สามสิบ คูณ เก้า แล้วได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่า ลองทดเลย ลองทดค่ะ หนูว่าเลขอะไรที่มากกว่า สามสิบ คูณ เก้า แล้วได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สมมติครูบอกว่า น่าจะ สามสิบสอง อ่ะ ลองดูสิ สามสิบสอง คูณ เก้า ได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ไหม เอาตัวมากตั้งค่ะ สามสิบสอง ตั้งคูณด้วย เก้า เก้า คูณ สอง ได้ สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง เก้า คูณ สาม ได้ ยี่สิบเจ็ด บวกอีก หนึ่ง เป็น ยี่สิบแปด ได้ไหม สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน แสดงว่ามันไม่ใช่ สามสิบสอง ค่ะ เปลี่ยนเป็นอะไรดี เพิ่มอีกนิดนึง เป็น สามสิบสาม อ่ะ ลองตั้งค่ะ สามสิบสาม คูณ เก้า เก้า คูณ สาม ได้ ยี่สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด สอง เก้า คูณ สาม ยี่สิบเจ็ด บวกอีก สอง เป็น ยี่สิบเก้า ได้หรือยังเอ่ย อ่ะ ได้แล้ว แสดงว่าข้อนี้เลขในสี่เหลี่ยมของเราคือ สามสิบสาม สามสิบสาม คูณ เก้า ได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ จากนั้นเอาโจทย์ลงมาเขียนค่ะ เริ่มด้วย สองร้อยเก้าสิบเจ็ด หาร สี่เหลี่ยม เลขในสี่เหลี่ยมของเราหามาแล้วคือ สามสิบสาม ใส่ป้าย เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ เก้านะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย สิ่งที่ควรระวังคือเวลาหนูเอ่อทดเลขคูณเลขเนี่ย บางครั้ง นักเรียนชอบคูณผิด ทดเลขทดผิดคำตอบที่ได้ตรงนี้ค่ะ มันก็เลยผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคูณเลข ทดเลขบวกให้รอบคอบ คิดให้รอบคอบนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ